สนับสนุนโดยกิฟฟารีน ธุรกิจแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยวันนี้ One Package จาก GSM Advance
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
Wish at สามย่าน โดยสยามนุวัฒน์โทร 026580522
เดือนเสร็จแล้วที่คุณเตชเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ตอนที่เป็นเนี่ย คุณอนันต์ปันยารชุนบอกว่านายกสมัครโชคดีมากเลยได้คุณเตชมาเหมือนเป็นบุญสำหรับรัฐบาลชุดนี้ มาอยู่มา30กว่าวันนี่ เสียใจไหมครับที่รับตำแหน่งนี้ในตอนนั้น
ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นบุญสำหรับรัฐบาลหรือเปล่านะฮะแต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นบุญต่อผม อย่างไร
ครับแล้วมันดีสำหรับรัฐบาลตรงไหนครับที่คุณเตชมารับตำแหน่งในขณะที่มีเรื่องร้อนที่สุดคือเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ย
ก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะคือไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นบุญต่อรัฐบาลอย่างไรนะฮะ แต่ก็พอวันแรกที่ หลังจากที่ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ต้องขึ้นเครื่องบินไปเสียมราชแล้วก็ไปเจรจากับ ฝ่ายกัมพูชารัฐมนตรีต่างประเทศฮอนำฮงทันทีนะครับ
ช่วงนั้นมีคนสงสัยว่านักการเมืองรัฐมนตรีต่างประเทศที่เป็น การเมืองหรือว่ามีผลประโยชน์การเมืองกับอดีตนายกทักษิณพูดง่ายๆชัดๆเนี่ยมาทำให้ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศหลายคนก็ ปั่นป่วนพอสมควรอาจจะโดนย้ายบ้างบางคนอาจจะจำเป็นต้องยอมตามแรงกดดันการเมืองเนี่ยคุณเตเข้ามาตอนหลังเนี่ยได้ย้อนไปคุยกับพวกเขาไหมว่าเจอป่ะเจอการเมืองที่มากดดันให้เราทำสิ่งที่ เราไม่ควรทำหรือเปล่า
ตอนนั้นผมไม่อยู่นะฮะ
ใช่แล้วกลับมานี่มาถามหรือเปล่า
ผมก็ไม่ถามแต่ว่า
ไม่ถาม ไม่อยากจะรู้เลยนะครับ
อยากจะรู้ก็คงอยากจะรู้นะแต่ว่า
ครับ
ต้องบอกตามตรงว่าผมยังไม่มีเวลาที่จะนั่งคุยพูดเล่นแล้วคุยจริงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อยาก รู้สึกว่ามีเวลาให้เขาน้อยกว่าที่จะให้คุณสุทธิชัยด้วยซ้ำนะฮะ
ครับ
คือยังไม่ได้คุยกันถึงว่าอะไรเกิดขึ้นกันแน่ตอนนั้นนะแต่สิ่งที่ผมทำวันแรกๆที่ผมมาถึงเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือว่าผม สับเปลี่ยน ข้าราชการที่ถูกโยกย้ายเนี่ยให้กลับไปตำแหน่งเดิมเพื่อเป็นการฟื้นฟูกำลังใจของข้าราชการแล้วก็ เรื่องก็เข้าครม.ครม.ก็อนุมัติแล้วก็ได้โปรดเกล้าเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าราชการที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็กลับไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิมแล้ว
แสดงว่าคุณเตก็พอรู้ว่า มีการสับเปลี่ยนข้าราชการในกระทรวงที่ไม่ค่อยถูกต้องนัก
ก็รู้จากหนังสือพิมพ์
อาจจะมากกว่านั้นเพราะคุณเตรู้จักคนในกระทรวงด้วยในฐานะที่อยู่ที่นี่มานานเนี่ยแสดงก็รู้ว่าคนนี้ไม่น่าจะถูกย้ายถ้าคนนี้ถูกย้ายก็ต้องแปลว่ามีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับ
แน่นอน แน่นอน ก็แน่นอนเราก็ไม่อยากให้มีการโยกย้ายกระทันหันแบบนั้นนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็แต่ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็กลับไปอยู่ที่เดิมแล้วซึ่งผมก็ดีใจมากรู้สึกข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศทั้งหมดก็ดีใจ
ณวันนี้เหมือนกันใน กรณีอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องนี้แหละผลประโยชน์ของประเทศเรื่องผลประโยชน์นักการเมืองที่มาเกี่ยวข้องกระทรวงต่างประเทศต้านไหวไหมครับถ้าหากมีแรงอย่างนั้นมาอีก
ผมว่า ถ้าเผื่อว่าอยากจะใช้คำว่าต้านไหวก็ต้านไหวนะครับแต่ว่าผมอยากจะเห็นว่าเราไม่ควรที่จะหวั่นไหวจากความกดดันถ้าเผื่อเราทำในสิ่งที่เราเห็นว่าถูกต้อง
ทางออกคืออะไรถ้าโดนกดดันจริงๆแล้วเราคิดว่าผลประโยชน์ประเทศชาติเสียหายแต่นักการเมืองที่เข้ามาเนี่ยเขามีวาระ ซ่อนเร้นบางอย่างที่มา สั่งให้ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศทำในสิ่งที่ ไม่ควรทำ
ง่ายนิดเดียวนะครับเผื่อว่ามีความกดดันที่จะ บังคับกดดันให้ผมทำในสิ่งที่ผมเห็นว่าไม่ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นผลประโยชน์ต่อประเทศไทยก็จะต้อง ลาออก
แต่เราไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในกระทรวงต่างประเทศในระยะหลายปีที่ผ่านมา
ยังไม่เห็นขณะนี้ยังไม่เห็น
คุณเตอาจจะไม่รู้สึกเพราะคุณเตอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีกว่าข้าราชการกระทรวงต่างประเทศคนอื่นหรือเปล่า
คงไม่หรอกครับคือว่าผมเห็นว่าถ้าเกิด เราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
แล้วก็มีระบบที่รองรับนะฮะ
ครับ
ก็เราก็ไม่ควรที่จะรู้สึกว่ามีแรงกดดันหวาดหวั่นแต่อย่างใด
อย่างกรณีพาสปอร์ตสีแดงของคุณทักษิณเนี่ยมีแรงกดดันการเมืองไหม
ผมก็ไม่เห็นว่ามีแรงกดดันทางการเมืองนะฮะก็มี สื่อนะฮะก็ลงกันมากนะฮะแต่ผมไม่เห็นว่ามีแรงกดดัน
ครับ
นะครับ
ณวันนี้ไปถึงไหนละกรณีพาสปอร์ตของคุณทักษิณ
ก็ท่านนายกท่านบอกว่าท่านได้รับเรื่องไปจากผมแล้วก็ผมไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนี้อีก
แล้วเรื่องที่เสนอไปเนี่ยเสนอว่าอย่างไง คนไทยทั่วประเทศคงอยากจะรู้ว่าคุณเตชในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยที่เสนอไป ถึงนายกสมัครเกี่ยวกับอดีตนายกทักษิณนั้นเป็นอย่างไร
ผมอยากจะอธิบายว่าพอเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีหมายจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทางกระทรวงการต่างประเทศคือกรมที่เกี่ยวข้องทางกรมการกงสุลเนี่ยนะเขาก็ทำบันทึกขึ้นมานะฮะ
ครับ
มีเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบกฎหมาย รวมทั้งรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ในที่สุดเนี่ยข้อสรุปก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยทาง กระทรวงการต่างประเทศ หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศน่าจะเสนอให้ท่านนายกพิจารณาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเพราะเป็นเรื่องการเมือง
ครับ
นะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญ ผมก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของข้าราชการ
ครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้วผมก็ ลงนามในหนังสือที่เขาเสนอมาก็ส่งไป กราบเรียน
ครับ
ท่านนายกกราบเรียนชี้แจงให้ท่านทราบหมดนะฮะว่าหนังสือเดินทางทูตเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
หนังสือเดินทางธรรมดาเป็นอย่างไรนะฮะถ้าเผื่อว่าอย่างยกตัวอย่างเป็นหนังสือเดินทางธรรมดาเนี่ยนะครับ ทางศาลหรือทางตำรวจเนี่ย
ครับ
ต้องแจ้งกระทรวงการต่างประเทศมาก่อนว่าควรที่จะเพิกถอนหรืออย่างไรนะครับ
ครับ
ส่วนทางหนังสือเดินทางทูตเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเกียรติยศที่เราให้
ครับ
นะครับก็กราบเรียนท่านนายกว่าท่านจะให้ควรให้เกียรติยศนี้ต่อไปหรือไม่
ครับ
นะแล้วท่านนายกท่านก็พูดกับผมเองนะฮะบอกว่า
ครับ
ผมได้รับหนังสือของคุณแล้วผมขอรับไปพิจารณาและวินิจฉัยเอง
แปลว่าพาสปอร์ตเนี่ยที่คุณทักษิณถืออยู่มี2ประเภทคือแบบธรรมดาที่ประชาชนคนไทย มีสิทธิ์จะถือ
ครับ
และพาสปอร์ตการทูตซึ่งเป็นการให้สิทธิพิเศษ
ครับ
บางประการบางอย่างหรือว่าให้เกียรติพิเศษบางอย่าง สองอย่างนี้กติกาต่างกันก็คือว่า พาสปอร์ตการทูตนั้น ให้พิเศษฉะนั้นถอนก็ได้
ได้ครับ
ให้ได้ก็ถอนได้
ก็เรามักจะให้อย่างอดีตนายกรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยนะครับเราก็ให้เกียรติท่านก็ถืออยู่
แต่ ครับ ครับมีสักกี่คนในประเทศไทยที่ได้
ตอนนี้ก็คงเหลือไม่กี่คนอดีต
อันนี้เฉพาะอดีตนายกเหรอครับ
นายกนะ
สมมติว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีได้ไหม
อดีตรัฐมนตรีก็อาจจะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะฮะแล้วคนอื่นๆก็
ใช่ไหมครับเขาต้องขอไหมหรือว่าเราเป็นคนให้เขา
ไม่เขาก็มักจะขอนะฮะ
เขาขอ ใครเป็นคนอนุมัติ
ปกติเนี่ยโดยที่ว่ามีธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ผมว่า ปลัดกระทรวงก็อนุมัติได้แต่ถ้าบอกว่าเป็นคนสำคัญจริงๆก็เขาก็คงจะเสนอขึ้นมาให้
ครับ
รัฐมนตรีอนุมัติแต่
ฉะนั้นถ้าปลัดอนุมัติได้รัฐมนตรีต่างประเทศอนุมัติได้ก็แปลว่าปลัดหรือรัฐมนตรีถอนได้ อำนาจ
ในแง่หนึ่งเนี่ยในแง่หนึ่งเนี่ย ถอนได้ถ้าเผื่อว่าเราถือว่าเราเป็นทบวงการอิสระไม่ขึ้นกับใครนะฮะ ทำงาน อยู่โดดๆนะฮะ ก็ทำได้แต่ผมได้เห็นว่า ตัวผมเองก็ดีกระทรวงการต่างประเทศก็ดีเนี่ยไม่ได้เป็นทบวงการอิสระ เราไม่ได้อยู่โดดๆเราขึ้นอยู่กับท่านหัวหน้ารัฐบาล
ไม่ได้อยู่โดดๆ ฉะนั้นจึงให้ท่านหัวหน้ารัฐบาลตัดสิน
เป็นผู้วินิจฉัยครับ
ในจดหมายที่ทำไปถึงนายกเนี่ยไม่ได้เสนอว่าควร ยกเลิกหรือไม่ควรยกเลิก
ไม่ได้เสนอไป
เพียงแต่ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลทั้งหมดไปใช่ครับ
และบอกว่าท่านตัดสิน
ครับ
ในพาสปอร์ตปกติล่ะ ถ้าจะยกเลิกไม่ว่าคุณทักษิณหรือของคนไทยทั่วไปนี้ต้องให้ตำรวจ
มีหรือศาลแจ้งมาครับครับ
หรือศาลใช่ไหมครับ ต้องมีความผิด
ครับครับเขา
เช่นหมายจับนี่ผิดพออย่างครับ
ก็เป็นไปได้นะแล้วพอนะครับแล้วเราก็มีหนังสือไปถึงตำรวจแล้ว
ว่า
ว่าท่านจะวินิจฉัยว่ายังไง
เอาตำรวจจะเป็นคนตัดสินเหรอ
ครับแน่นอน
ว่าให้ยกเลิกพาสปอร์ตเขา
ได้ใช่ครับ
แต่กระทรวงต่างประเทศเองจะไม่ตัดสิน
ไม่ครับเขาเขียนไว้ชัดว่าเป็นเรื่องของศาลหรือตำรวจ
แปลว่าความผิดถึงขั้นนี้ตำรวจจะบอกมาว่าให้ถอนพาสปอร์ต
ให้ถอนอะไรแบบนั้น
แล้วถ้าสมมติถอนพาสปอร์ตเนี่ย เขาก็หมดสิทธิ์เดินทางสิ
ก็เนี่ยนะสิครับก็คือว่าตามรัฐธรรมนูญนะฮะ คนชาติไทย คนสัญชาติไทยอย่างนี้ว่าคนสัญชาติไทยเนี่ย
ครับ ใช่
ก็มีสิทธิ์ที่จะมีเอกสารที่จะแสดงตนว่าเป็นคนสัญชาติไทยแล้วก็เดินทางได้
ครับ
นะครับ ถ้าเผื่อว่าไปถอนหนังสือเดินทางของคนสัญชาติไทยเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะเป็นคนที่ไร้สัญชาติ
นั่น
ไร้รัฐ
ใช่สินั่นสิกำลังจะถามว่ามันเคยมีตัวอย่างไหมว่าคนไทยคนใดคนหนึ่ง
นะฮะ เขา
ถูกถอนพาสปอร์ตเพราะกระทำผิดที่ตำรวจหรือศาลตัดสิน และเขาอยู่ต่างประเทศ ก็แปลว่าเขาเดินทางไปไหนไม่ได้ หรืออย่างไร
อัน
เขาก็ไร้สัญชาติ
นี้ผมต้องถามกรมศุล <laughs> อันนี้ผมต้องถามกรมการกงสุลว่าเราเคยเพิกถอนหนังสือเดินทางธรรมดาของคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศแล้วหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆน่าสนใจ
ใช่คือเป็นคำถามที่น่าสนใจใช่ไหมครับเพราะว่าผมก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราถอนพาสปอร์ตของคนไทยคนใดคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเดินทางยังไง
ครับ
สมมติว่าบอกว่าคุณต้องกลับมาขึ้นศาลแต่ผมถอนพาสปอร์ตคุณแล้วนะแล้วเขาจะกลับมาอย่างไงทาง
ครับ อันนี้ตอบได้ง่าย
คือ
คือว่าสมมุติว่าบุคคลคนนี้นะฮะ เขาไม่มีหนังสือเดินทาง นะครับหรือว่าหายไปแล้วก็ได้เขาอยากจะกลับมาเมืองไทย
ถูกสั่ง ครับ
นะฮะ เขาก็ไปที่สถานทูต ฝ่ายการกงสุลของสถานทูตก็จะต้องออกที่เขาเรียกว่า
ครับ
CI Certificate of Identity ให้ แล้วเขาก็จะเดินทางกลับประเทศได้แต่ก็อาจจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ว่าบุคคลคนนั้นเขาอาจจะไม่อยากเดินทางกลับประเทศไทยก็ได้
จะเรื่องนี้สร้างความลำบากใจให้กับรัฐมนตรีต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนเรื่องคุณทักษิณเนี่ย
ไม่สร้างความลำบากใจเลยผมก็ดำเนินการไปตามขั้นตอน